สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเนื้อหาต่อจากในคลิปที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดกันเรื่องของกำลังรับน้ำหนักของเสายาวนะครับคือเรื่องของการโก่งเดาะเนื่องจากโมเมนต์ซึ่ง เราสามารถที่จะหาค่า เจ้าตัว น้ำหนัก วิกฤตตัวนั้นได้โดยหาจาก เราเรียกว่า Euler load นะครับคนคิดค้นก็คือ Euler ก็คือ พี อี เนี่ยเท่ากับพายกำลังสองคูณ อี ไอ หารด้วย L ยกกำลังสองคราวนี้ผมทิ้งท้ายไว้โดยการที่แก้สมการตัวนี้กลับนะครับว่าก็คือว่าเอาเอาเจ้าตัว พี อี นะหารด้วย เอ จี ก็จะเป็นหน่วยแรงแล้วก็แทนหน่วยแรงตรงนั้นเนี่ยด้วย เอฟ พี แล้วก็ ย้ายค่ากลับนะครับซึ่งซึ่งเราบอกว่า Euler load เนี่ยมันจะใช้ได้กรณีที่มันเป็นเสายาวเท่านั้นนะครับซึ่งก็คือการโก่งเดาะหรือการ buckling เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า elastic buckling ก็คือเกิดการโก่งเดาะเมื่อหน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยในชิ้นส่วนมันน้อยๆมันมันไม่ได้เยอะเหตุผลเพราะว่ามันมีเรื่องของโมเมนต์เข้ามาช่วยแต่คราวนี้เนี่ยมันมีเสาอีกประเภทหนึ่งซึ่ง เราพูดกันไปประมาณสัก สองคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือเราเรียกว่าเสายาวปานกลางซึ่งเสายาวปานกลางเนี่ยคือเป็นเสาประเภทว่าจะเป็นเสาสั้นก็ไม่ใช่จะเป็นเสายาวก็ไม่ใช่ซึ่งน้ำหนักวิกฤตของเสายาวปานกลางเนี่ย เราก็จะเอาเกณฑ์ของตัวออยเลอร์เนี่ยมาหาก็คือเอาเอาสมการที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปที่แล้วนะฮะว่า L ส่วน อาร์ พี เนี่ยเท่ากับ square root pi กำลังสองคูณด้วย E หารด้วย F ใหญ่ P นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยถ้าความยาวของตัวเนี้ยหรือความชะลูดมันเนี่ยน้อยกว่าค่านั้นเนี่ยด้านด้าน ซ้ายของสมการตัวนี้ L ส่วน อาร์ พี เนี่ยมีค่าน้อยกว่าด้านขวาเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะเป็นเคสของเสายาวปานกลางนะครับซึ่งเสายาวปานกลางเนี่ยมันก็จะเกิดการวิบัติแบบผสมกันผสมระหว่างเสาสั้นกับเสายาวคือมีผลเรื่องของการ buckling หรือการโก่งเดาะแล้วก็มีผลเรื่องของการ crushing หรือการยิวเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของการวิบัติในเสายาวปานกลางเนี่ยมันจึงเป็นการวิบัติแบบเราเรียกว่า in อ่า inelastic buckling คือการโก่งเดาะเมื่อเมื่อเราเรียกว่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นในชิ้นส่วนเนี่ยมีค่าสูงก็คือว่ามีบางส่วนเนี่ยเลยขีดยืดหยุ่นไปแล้วคือยิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะยังไม่ยิวนะครับคือมันผสมกันคราวนี้ เสาที่มีความยาวปานกลางเนี่ยแล้วก็ อัตราส่วนระหว่างความกว้างต่อความหนาของแต่ละชิ้นเนี่ยมีค่าไม่มากอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังมันผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายใน topic หลังในเรื่องของความกว้างต่อความหนาเนี่ยนะครับ ก็คือ L ส่วน T เนี่ยนะครับ จะเกิดการโก่งเดาะเนื่องจากแรงดัดในช่วง inelastic นะครับ key มันก็คือว่าเกิด แรงดัดในในช่วง ที่ไม่ใช่ elastic นะครับคือมีการยิวแล้ว ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างแรงดัดกับการหดตัวเนี่ยไม่เป็นเส้นตรงเนื่องจากโมดูลัสในช่วงนี้จะมีค่าลดลงนะครับตาม หน่วยแรงอัดที่เพิ่มขึ้นตามลำดับแต่ไม่ได้เป็นสัดส่วนกันนะครับ ดังนั้นการคาดหมายสำหรับกำลังรับน้ำหนักของเสาประเภทนี้จึงไม่สามารถใช้ค่า E ปกติได้ ปกติเนี่ยค่า E ที่ใช้ในตรงนี้ E ก็คือ stress ส่วน strain ตัวนี้ก็คือ elastic นะครับ Young modulus เนี่ยนะครับ elastic modulus of elasticity ซึ่งอันนี้อยู่ในช่วงยืดหยุ่น ซึ่งของเหล็กมีค่าประมาณ สอง ล้าน คราวนี้ถ้าในช่วง inelastic เนี่ยตัวค่า E เนี่ยมันจะน้อยกว่าค่านี้นะครับ มันจะเปลี่ยนไป ซึ่งคนที่เสนอวิธีคิดมาเนี่ยนะครับก็เป็นอ่า Engesser เขาเสนอวิธีคิดมา สอง วิธีก็คืออาจจะใช้ tangent modulus หรืออาจจะใช้อ่า reduce modulus นะครับใช้เป็น modulus สัมผัสหรือ modulus ลดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอ่ะ เอ่อตรงนี้ลองฟังมันผ่านคือจริง ๆ แล้วผมจะบอกอย่างนี้ คือถ้าอ่านไปแล้วอาจจะงง นะดูรูปนี้ประกอบแล้วกัน อันนี้รูปอะไร รูปนี้ก็คือรูป stress strain curve นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยคือจริงๆก็คือ Fy หรือ yield yield point นะฮะ อันนี้คือคือเวลาเราเรียน strength เนี่ยเราจะเวลาเราสร้างสมการเนี่ยเราก็จะมองว่าเอ้ยมันมาถึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็น linear elastic ก็คือเป็นเส้นตรง พฤติกรรมเป็นเส้นตรง แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะขีดเป็นอย่างนี้เลยหรือว่าขีดเป็น strain hardening ก็ได้นะครับ แต่ว่าใน ในการออกแบบเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ใช้ค่านี้เขามีอีกค่าหนึ่งคือค่า เอฟ พี ก็คือมองว่ามันอยู่ในพิกัดยืดหยุ่นเนี่ยจนกระทั่งจากนี้จากจุดนี้ถึงจุดนี้ ซึ่งณตรงนี้ความหมายก็คือว่า slope ตรงนี้ความชันคงที่ แต่ถ้าเลยจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะมันมีค่าความโค้งอยู่ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยความชันของมันเนี่ยความชันตรงเนี้ย slope ของมันตรงเนี้ยก็คือค่า e นั่นเอง คราวนี้ทฤษฎีของ tangent modulus หรือ อี ที ก็คือหมายความว่าหาความชันณจุดต่างๆ แต่ประเด็นที่เราจะหาไม่ได้ก็คือว่าบางทีเราไม่ทราบว่ากราฟมันอยู่ตรงไหนอ่ะนะเพราะฉะนั้นพอไม่รู้จุดไม่รู้สมการเนี่ยเราจะหาความชันไม่ได้ แต่ว่าให้เรารู้ไว้อย่างนี้ว่าความชันณตำแหน่งตรงนี้ณตำแหน่งตรงนี้ก็คือณ พิกัดยืดหยุ่นกับตรงนี้ที่เลยขีดยืดหยุ่นไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยชันน้อยกว่าตรงนี้ ตรงนี้ชันน้อยกว่าตรงนี้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็คือใช้ tangent modulus นะครับ Engesser เขาบอกว่า จริงๆก็คือใช้สมการเดิมนั่นแหละของ Euler เพียงแต่ให้เปลี่ยน แทนที่จะใช้ค่า e เนี่ยจากปกติเนี่ย ให้ใช้แทนค่าค่า e ตรงนี้ด้วย อี ที นะครับ เพราะฉะนั้นกำลังรับน้ำหนักวิกฤตเนี่ยหรือ พี ซี อาร์ เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับนะครับพายกำลังสองนะครับคูณด้วย อี ที คูณด้วย I หารด้วย L ยกกำลังสองนะ ตรงนี้นะครับก็คือว่าเขาบอกว่าณตรงเนี้ย ให้เราใช้สูตรเดิม แต่ว่าให้เราเปลี่ยนค่า e นะครับให้เปลี่ยนค่า e ตรงเนี้ยแต่ว่าค่า L กำลังสองตัวเนี้ยมันก็จะน้อยลงด้วยนะครับ คือเนื่องจากว่าความชะลูดหรือความยาวมันน้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นทฤษฎีของ reduced modulus คราวนี้ เอ่อโทษทีทฤษฎีของ tangent modulus คือ modulus สัมผัส แต่ว่าอีกทฤษฎีหนึ่งคือ reduced modulus เนี่ยเขาบอกว่าก็ใช้สูตรเดิมละของ Euler นะฮะน้ำหนักวิกฤตก็คือ พี ซี อาร์ เท่ากับ pi กำลังสองคูณ อี ไอ หารด้วย L กำลังสองแต่เปลี่ยน E เนี่ยแทนที่จะใช้ค่า E นะครับ ให้เป็นใช้ค่า อี อาร์ แทนก็คือใช้ reduced modulus โดย reduced modulus มีค่าเท่ากับ สอง คูณด้วย E คูณด้วย อี ที หารด้วย E บวกด้วย อี ที ซึ่งอันนี้บางทีเขาก็เรียกว่าเป็นทฤษฎีของโมดูลัสคู่ก็คือใช้ reduced modulus เนี่ยได้จากโมดูลัสปกติกับ tangent modulus นะครับ สูตรนี้ใช้สำหรับตัว I หรือ Y flange ที่ไม่คิดแผ่นเว็บนะครับ ส่วน reduced modulus ก็จะใช้สูตรนี้สำหรับหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียแล้วกันว่าอันนี้ก็คือเขาเรียกว่า double modulus theory หรือ modulus คู่นะครับ คราวนี้ ถัดมาเนี่ย เขาสรุปว่า นะครับ ตรงเนี้ย นะครับมีคนหนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เอฟ อาร์ Chenery เนี่ยเขาก็ทำเป็นโมเดลเพื่อทดสอบน้ำหนัก แล้วเขาสรุปว่า ถ้าใช้ตัว tangent modulus modulus สัมผัสเนี่ย <coughs> ให้ค่าคาดหมายของกำลังเนี่ย ในช่วงโก่งเดาะในช่วง inelastic เนี่ย นะ ได้ถูกต้องมากกว่าแม้จะให้ค่าต่ำไปบ้างก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นผม <coughs> สรุปก็คือว่า นะครับน้ำหนักวิกฤตของเสายาวปานกลางเนี่ยเราก็หาโดยการใช้สมการเดียวกันกับเสายาวนั่นแหละนะครับ <coughs> นะครับเสายาวปานกลางเนี่ยนะครับ แล้วก็อัตราส่วนของความกว้างต่อความหนาเนี่ยไม่มากนักนะครับการโก่งเดาะก็จะเกิดขึ้นในช่วง inelastic ซึ่งช่วง inelastic เนี่ยค่า E ไม่คงที่นะครับค่า E เนี่ยคือ stress หารด้วย strain หรือความชันนั่นเองก็จะแบ่งเป็น สอง อันก็คือนะครับโมดูลัสสัมผัสกับโมดูลัสลดนะครับก็คือสรุปก็คือว่าเราใช้สมการเดิม เพียงแต่ว่าเราไปเปลี่ยนค่า E เนี่ยว่าใช้ อี ที หรือ อี อาร์ เท่านั้นเอง เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูรายละเอียดตรงนี้ให้พอเป็นไอเดียนะครับ ถ้าสำหรับ ใครที่ฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจก็ฟังผ่านๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ